โอเคครับผม ก็ตอนนี้เราเอารีวิวเรา วี เอส กับอ่า เฮ้ย เรา วี เอส กับอ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ แคทไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเจอกับรุ่นเก่าซานี่ดูกันบ้างนี่ว่ามันจะเป็นยังไงตามจริงมันต้องวัดกับซานี่สามศูนย์ห้านะไอตัวเนี้ย เออกับค่ายค่ายสามศูนย์ห้า ต้องเจอกับซานี่สามศูนย์ห้านี่เราเราลองมาเจอกับห้าร้อยเฮดดูกันบ้าง เจอกับห้าร้อยเฮดดูดิจะเป็นยังไงวะ โอ้ นี่ก็ขุดได้เยอะแล้วนี่หว่า โอ้จะลงมายังไงเนี่ยพี่เอ้ย จะผมจะตักใส่ยังไงวะ ผมจะตักเขาใส่ให้เขายังไงเนี่ยโอ้มันอย่างลึกอ่ะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับซานี่ดูกันบ้างนะครับ เอ้าทำไมมันไม่ได้วะ มาได้ละ ซานี่งั้นเหรอ เอาทำไมล้อมยกอย่างนี้วะนะ โอ้ ซานี่ เอส วาย สามศูนย์ห้านะคุณผู้ชมครับ ถ้าเราเอามาเปรียบเทียบกันโอ้โหพระเจ้าเต็มหน้าเลยพี่เอ้ย ลิปแฮร์กับซานี่นะ ก็ต้องเอาแคทคันนี้หลบก่อนอ๋อเดี๋ยวกันนะ อ๋อ นี่เขาจอดไว้ไง นี่คือซานี่คือแคทนะครับเอ้ยนี่คือ นี่คือซานี่กับ ลิปแฮร์โอ้โห พระเจ้าเอ้ยกำลังรีวิวเลย อ่ะเฮ้ยเอ้า เมื่อกี้เหมือนเอ้ามันมันพูดได้เหรอคุณผู้ชม มันขึ้นรูปไมค์อ่ะ มันกดพูดยังไงอ่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยไอได้ด้วย มันกดพูดยังไงอ่ะ กดกดปุ่มกดปุ่มไรอ่ะ เฮ้ยนี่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 เห็นคุณผู้ชมดูนะเนี่ยเนี่ยมันมีรูปอยู่เนี่ยที่คนพูดอยู่เนี่ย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  เฮ้ยพูดในเกมได้แล้วเหรอ เฮ้ยเอาผมเพิ่งรู้นะเนี่ยเฮ้ยสนุกเลยดิถ้างั้นน่ะ ฮัลโหลครับ ครับฮัลโหลครับอ้าวพูดยังไงวะเออพูดไม่เป็น <laughs> พูดไม่เป็น อ่ามีมีซานี่หรือเปล่าครับ <laughs> น่าจะเป็นแค่คนไทยแล้วมั้งเนี่ยดูจากทรงแล้ว เอาเฮ้ยพี่ใจเย็นดิพี่มีซานี่ป่ะน่ะเอ้ยมีไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ไม่มี ดี แอล ซี สักอันเลยนี่หว่า พี่ทำงานอะไรอยู่เนี่ย อ๋อเอางี้ อ๋องานขุด เขาไม่มีรถอ่า ดี แอล ซี เลยว่ะคุณผู้ชมไม่เป็นไร โอ้โหผมกำลังรีวิวรถอันนี้เลยห้องมันเขาปิดห้องนะครับไอ้คนนั้นมันปิดห้องไงเมื่อกี้อ่ะ โอ้ยตกใจหมดมันเปิดยังไงอ่ะ แล้วมันเปิดยังไงอ่ะ เอาลิปแฮร์อันนี้ไปแก้ขัดไปก่อนนะคุณผู้ชมนะแต่มันบั๊กนะ มันบั๊กนะ เนี่ยมันบั๊กยังไม่หายเลยเพราะผมส่งไอ้นี้ไปแล้ว ผมส่ง ผมส่งไป ผมส่งไปรีวิวไปแล้วเอ้ยผมส่ง
係啊係啊，誒係咪十五分鐘就唔肯定，即係平嗰個時間就肯定。
เฮ้ยคนไทยหรือคน อุ้ยไอ้บ้าเงินไม่พอ คุยคนใช่คนไทยปะ แล้วมันเปิดมันเปิดพูดยังไงอะเปิดพูดยังไงอะ อ่าฮะ เปิดพูดยังไงวะเดี๋ยวก่อนนะ คุยยังไงอะเอา audio อย่างนี้เหรอ อ๋อนี่เหรอไมค์นี่เหรอ อ๋อนี่ไงสตาร์ทนี่เหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ เอา ฮัลโหลครับ เอาผมพูดผมพูดไปแล้วไม่ใช่เหรอเอ้ยผมเปิดไมค์ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ เอาอะไรวะเนี่ย เอามันอันนี้มันได้ยังเนี่ย อ๋อมันต้องกดสตาร์ทก่อนเหรอ เดี๋ยวก่อนนะนี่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 ไมค์ตรงนี้ อ๋อนี่ผมโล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  start stop นี่ไงไมค์ก็เลือกถูกแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ไงไมโครโฟนนี่ไง ฮัลโหล ฮัลโหลครับ อ่าเอารถรถให้เอารถให้หน่อยครับ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเอารถให้หน่อยครับ ฮัลโหล เอ่อ ฮัลโหล มันพูดยังเนี่ย แล้วทำไมรถผมไม่มีเลยอ่ะโอ้ โอ้ยฮัลโหลครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้าทำไมไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมหาห้องใหม่ก่อนเขาไม่เอารถให้ผมเลยเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ย เขาไม่เอารถให้ผมเลยผม ขอไปแล้วเนี่ยฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยไม่ใช่ เขาไม่เอารถให้ผมเลยวะเอาขออีกรอบนึงถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะออกแล้ว ฮัลโหลครับ ฮัลโหล เพิ่งรู้ว่าเพิ่งรู้ว่ามันคุยในเกมได้ อุ้ย อุ้ย พี่ใจเย็นพี่ฮัลโหลแล้วแล้ว คือเขาเนี่ยเนี่ยคือมันมีการตั้งค่าเนี่ยไมค์ตรงนี้เอ้ยแต่ว่ามัน อันนี้อ๋อมันต้อง อ๋อมันหรือว่ามันต้องแบบว่าไม่ต้องอัดคลิปหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับคุณผู้ชม นี่ไม่แน่ใจนะครับ เขาไม่เอารถให้เราเลยอ่ะอาจจะใช่มั้งไม่ต้องอัดคลิป โอเคเดี๋ยวเราหาห้องใหม่ครับตัด <coughs> อ่ะมาห้องนี้ ห้องนี้เขาคุยกันไหมเนี่ย ไม่น่าจะคุยหรอกมั้ง อ่ามีซานี่อยู่ตรงนี้มี มีอันนี้ไหม อ่าลิปแฮร์ลิปแฮร์ใหม่อ่ะลิปแฮร์ใหม่อ่ะ อ๋อมีลิปแฮร์แต่ไม่มีรถขุด บอกรถขุดก่อน เอารถขุดนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอารถขุดเอง อ่าฮะ โอ้โหมีเงินเก้าเก้าเก้าเลยว่ะคุณผู้ชม <laughs> ขอหน่อยพี่ขอหน่อย โอ้โหเชื่อมต่อแดงเลยว่ะคนไทยหรือคนอันนี้วะ ทำไมผมพูดไปแล้วมันผมอันนี้ไปแล้วมัน ไม่ได้วะอันนี้คืออะไรวะเนี่ย stop อ่ามันต้องมีอันนี้เด้งขึ้นดึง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 ไม่ใช่เหรอถ้ามันคุยได้เนาะ นี่แสดงว่าไม่ได้นะเนี่ย อ๋อ โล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  ไม่ได้ว่ะคุณผู้ชมมันไม่ได้ว่ะ ต้องทำไงเนี่ยโอ้ กด stop ไปก่อนเนาะ เขาอนุมัติรถให้ยังเนี่ยเอายังเลยนี่ว่าทำไมวะเนี่ย เขายังไม่เอารถให้เลย โอ้โหมันจะได้เล่นไหมเนี่ยวันนี้น่ะ คุยในเกมก็โอ้โหเข้ามาเจอน้ำตกเลย พวกคงถามว่ามึงจะเอารถอันนี้มาทำไมเออนี่นี่นี่รู้แล้วมันเอารถอะไร เอารถนี้สิเอารถนี้สิหัวลากหัวลากมีไหมหัวลากหัวลาก นี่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 เอารถนี้เอารถนี้ไปเอาหัวลากมาหัวลากมา อ่ารถของใหม่อ่ะของใหม่ของใหม่เอาเฮ้ยไม่ได้นี่ว่ะ อืมของใหม่อ่ะเออนี่นี่นี่เอารถนี้เอารถนี้เอารถนี้อ่าเอาหัวลากเอาหัวลากคันนี้ก็ได้ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยอุ้ยไม่ใช่ผมจะซื้อเลยเพราะว่ามัน เงินเขาเยอะ เอาหัวลากนี้เอาหัวลากนี้อ่า แล้วก็เอา เอาหางใหม่อ่าหางใหม่ตัวนี้อ่านี่ ได้ไหมนี่ ได้สักอันโอ้โหเขาไม่อนุมัติเลยว่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกระตุกกระตุก อะไรอ๋อโอ้โหมันแดงครับเชื่อมต่อแดงไม่รู้จะหลุดตอนไหน เขาไม่อนุมัติเลยอ่ะคุณผู้ชมเวลาก็หมดหมดเวลาอยู่กูโอ้ เชื่อมต่อสีแดงอีกโอ้พระเจ้าเอ้ยสุดติ่งกระดิ่งแมวแล้ววะ มันสามารถพูดในเกมได้ผมเพิ่งรู้นะครับ นี่ก็ยืนอยู่กับซานี่นะ <laughs> ไม่มีอะไร โอ้วิดีโอนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยคุณผู้ชมอ่ะก็เราก็ได้ดูต้นคลิปไปแล้วเนาะ เฮ้ยเราเครื่องบินมันจอดทำไมวะน่ะ เอ้าหายไปแล้ว ผมขอรถไปก็ไม่ได้นะครับผม เนี่ยเล่นออนไลน์เราต้องทำใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือการขอรถนะครับ ขอรถขอลาเนี่ยแหละต้องทำใจ เพราะว่า มันจะ เขาจะบางคนเขาก็ให้บางคนเขาก็ไม่ให้ไงคุณผู้ชม เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าครับผมวิดีโอนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยสวัสดีครับ